เลี้ยงลูกไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องทั้งใส่ใจและก็เข้าใจ บอกคนจะเป็นคุณแม่ยังสาวจังหลาย ถึงการเตรียมตัวให้พร้อมมาสำคัญมาก เพราะว่าเป็นคุณแม่เนี่ยต้องเตรียมทั้งตัวแล้วก็ทั้งใจเลยละค่ะ สมัยเนี้ยหนังสือแล้วก็คู่มือเยอะแยะเต็มไปหมด ไหนจะคลิปวิดีโอแล้วก็บล็อกให้เราอ่านอีก อู้เยอะนะ มีสมาร์ทโฟนก็ดีค่ะ อยากรู้อะไรเปิดเน็ตค้นหาเจอทันใจ แต่ทางลัดที่อ่านง่ายที่สุดก็คือ Application เนี่ยแหละค่ะ และหนึ่งใน Application ที่ซีว่าดี และคุณพ่อคุณแม่ควรมีติดเครื่องเอาไว้เลย นี่เลย Nutri Advance ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่นะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยากรู้พัฒนาการของหลานหลานก็ใช้งานได้ค่ะ ใช้ได้ทั้งบ้านเลยแหละ แอปนี้เอาไว้ทำอะไรอะเหรอคะ Nutri Advance ย่อยความรู้เรื่องการดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็ก เอามาใส่อยู่ใน Application ให้เข้าถึงง่ายและเข้าใจง่าย ข้อมูลก็คือต้องเป๊ะต้องแน่น ชัวร์แน่นอนจากสมาคมเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์และชมรมพัฒนาการและพฤติกรรมเด็ก รับรองเลย ไม่มีมั่วนิ่ม ผ่านฉลุย Nutri Advance จะแบ่งเป็น สอง โหมดหลักๆ ก็คือ Nutri Start สำหรับคุณแม่ที่เพิ่งเริ่มตั้งครรภ์และ Nutri Check สำหรับคุณแม่ที่คลอดออกมาแล้ว คุณพ่อจะได้ใส่ใจได้ไงคะ เดี๋ยวเราลองมาดูโหมดแรกนี้ก่อน Nutri Start โหมดนี้เอาไว้ติดตามพัฒนาการของเด็กในครรภ์เริ่มตั้งแต่ช่วงที่คุณแม่รู้เลยล่ะว่ากำลังจะมีน้อง วิธีการใช้งานไม่ยากเลย ก่อนจะใช้งานก็กรอกข้อมูลก่อนค่ะ จากนั้นกดบันทึกข้อมูล ฟีเจอร์เด็ดโหมดนี้ก็คือ tracking tracking เนี่ยสำหรับการติดตามพัฒนาการของเด็กในครรภ์ค่ะ ตั้งแต่เริ่มท้องไปจนถึงคลอดเลยแหละ คุณแม่ต้องเข้ามาอัปเดตข้อมูลอย่างน้อยๆนะคะ เดือนละครั้งทุกเดือนจนกว่าจะคลอด แอปจะคอยให้ข้อมูลว่าแต่ละสัปดาห์เด็กในครรภ์มีการเติบโตยังไง อวัยวะต่างๆ มีพัฒนาการยังไง แถมมีกราฟที่เข้าใจง่ายและก็แสดงให้ดูด้วย และถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกนะ กดปุ่มนี่วิเคราะห์ทันทีเลย น้ำหนักตัวคุณแม่ก็จะโชว์ให้เห็นว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่า สูงหรือต่ำไปก็จะมีคำแนะนำว่าเพิ่มหรือลดเมนูอาหารแบบไหนบ้าง มาดูโหมดต่อมาค่ะ โหมดนี้มีชื่อว่า Nutri Check เอาไว้ติดตามพัฒนาการของเด็กที่คลอดออกมาแล้วจนถึง สาม ขวบค่ะ โหมดนี้น่าสนใจมากค่ะ ก่อนใช้งานต้องกรอกข้อมูลเข้าไปก่อน จากนั้นก็อัปเดตข้อมูลอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ ผู้ปกครองสามารถกดวิเคราะห์ข้อมูล พร้อมให้คำแนะนำว่าเด็กมีการเจริญเติบโตตามค่าเฉลี่ยเด็กไทยหรือเปล่า และที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ควรพัฒนาทักษะด้านไหนให้เหมาะตามวัย พร้อมให้คำแนะนำด้านโภชนาการด้วยนะ ดีๆ ส่วนน้องคนไหนมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย ในโหมดของ Nutri Check นี้จะมีลิงก์ที่เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ของ Dumex และจะให้คำแนะนำในการตรวจสุขภาพลำไส้อย่างง่ายๆด้วยล่ะค่ะ และส่วนคุณพ่อคุณแม่คนไหนชอบเขียนไดอารี่บันทึกเอาไว้ทุกย่างก้าวของการเติบโตของน้องๆ แอปนี้เขามีฟีเจอร์ Timeline Timeline นี้ก็คือคล้ายๆเราเขียน Facebook ให้กับน้อง แล้วก็อัปโหลดภาพหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆ ซึ่งเขาก็จะเรียงตามวันที่ค่ะ อ่านแล้วก็จะดูแบบดูง่ายเข้าใจง่าย และที่สำคัญค่ะซิว่ามันเหมือนกับเป็นการเก็บบันทึกจะได้เป็น Time Capsule ของชีวิตเขาได้ในวันข้างหน้าค่ะ ลองโหลด Application Nutri Advance มาลองดูนะคะ ซิมั่นใจว่าจะเป็นตัวช่วยในการเก็บรายละเอียดให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ